มาตรา 58 ทวิ วรรคหนึ่ง เมื่อทำการสำรวจรังวัดหรือพิสูจน์สอบสวนการทำประโยชน์ตามมาตรา 58 แล้ว ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ แล้วแต่กรณี ให้บุคคลตามวรรคสอง เมื่อปรากฏว่าที่ดินของผู้นั้นที่ครอบครองอยู่เป็นที่ดินที่อาจออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามประมวลกฎหมายนี้ได้ วรรคสอง บุคคลซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่อาจออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ได้คือ อนุหนึ่ง ผู้ซึ่งมีหลักฐานแจ้งการครอบครองที่ดิน มีใบจองใบเหยียบย่ำ โฉนดตราจองตราจองที่ว่าได้ทำประโยชน์แล้ว หรือเป็นผู้มีสิทธิตามกฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ อนุสอง ผู้ซึ่งปฏิบัติตามมาตรา 27 ดี อนุสาม ผู้ซึ่งมีหลักฐานแจ้งการครอบครอง ไม่ใช่ อนุสาม ผู้ซึ่งครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินภายหลังประมวลกฎหมายนี้ใช้บังคับ และไม่มีใบจองใบเหยียบย่ำ หรือไม่มีหลักฐานว่าเป็นผู้มีสิทธิตามกฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ วรรคสาม เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ ผู้ซึ่งมีหลักฐานแจ้งการครอบครองตามวรรคสองอนุหนึ่ง ให้หมายความถึงผู้ซึ่งครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินต่อเนื่องมาจากบุคคลดังกล่าวด้วย วรรคสี่ สำหรับบุคคลตามวรรคสองอนุสองและอนุสาม ให้ออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์แล้วแต่กรณีได้ไม่เกิน 50 ไร่ ถ้าเกิน 50 ไร่ต้องได้รับความอนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นการเฉพาะราย ทั้งนี้ตามที่คณะกรรมการกำหนด วรรคห้า ภายใน 10 ปี ภายใน 10 ปีนับแต่วันที่ได้รับโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ตามที่กำหนดไว้ตามวรรคสองอนุสาม ห้ามมิให้บุคคลนั้นโอนที่ดินนั้นให้แก่ผู้อื่น ห้ามมิให้บุคคลตามวรรคสองอนุสามโอนที่ดินนั้นให้แก่ผู้อื่น เว้นแต่เป็นการตกทอดทางมรดก หรือโอนให้แก่ทบวงการเมือง หรือองค์การของรัฐบาล ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์การรัฐบาลรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติ หรือโอนให้แก่สหกรณ์เพื่อชำระหนี้โดยได้รับคำอนุมัติจากนายทะเบียนสหกรณ์ วรรคหก ภายในกำหนดเวลา ห้ามโอนตามวรรคห้า ที่ดินนั้นไม่อยู่ในข่ายแห่งการบังคับคดี